สวัสดีครับผมตอนนี้พบกับผมนะฮะตอนนี้ผมอ๊อฟลูกยาว Channel นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
ร้านร้านนมเย็นนะครับ
ไม่ใช่ร้านอะไรมึง
ร้าน ร้านอะไรจำไม่ได้
ถ่ายพี่เขา ถ่ายร้านดู
นี่ครับ
ตอนนี้อยู่
เออ
มนมนตรีนะ
อันนี้ผมผมกำกำลังดู Netflix อยู่ครับ
อืม ถ่ายพี่ดิถ่ายพี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรนะ
ร้านนม
คาเฟ่รวมเกอร์ครับผม อยู่ที่ มีเมนูหลายอย่างนะครับผม
ใช่
วันนี้ผมก็ได้มา
สามปี
คาเฟ่รวมเกลอ
อ่ามีเมนูหลายอย่างมีอะไรแนะนำได้เลยฮะ
นี่นี่มาดูทางนี้ มีปังเย็นปังปิ้งยุคเก้าสิบนะน้ำแข็งใส น้ำปั่นน้ำน้ำชง น้ำปั่นน้ำชงพวกชานมชาเขียวชาเย็นแล้วก็เกี๊ยวทอดลูกชิ้นทอดมีหมดนี่แหนมปลาระเบิด
เอาปั้นเบียร์
ลูกชิ้นปลานี้กินแล้วปากจะระเบิด ถ้าไม่ใช่ นี่ ลูกชิ้นปลาระเบิดแหนมมีหมดนะเบียร์เหล้าปั่นวุ้นมีนะที่ร้านนี้
เอ้ ยไม่นับไม่นับไม่นับ
นี่เมนูที่เราส่งนะไอ้ที่เราสั่ง <laughs> นี่นะครับผมเขาเรียกอะไรนะ
ปังเย็นโอวัลตินภูเขาไฟฮะ
ปังเย็นลมเต็มภูเขาไฟเป็นไง
ภูเขาไฟ อย่างเล็กอ่ะ
วันนี้ห้าสิบบาทนะฮะ
ยอดนะครับผม โอเคเราจะมาทานให้ดูนะ โอเคว่าจะอร่อยไหม
ขอกินด้วยได้ไหมอ่ะ
มานั่ง